ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ 29 ปิดประตู โดยไม่ต้องรอให้ชายคนนั้นพูดจบใครบางคนด้านข้างพูดขึ้นอย่างโกรธแค้น เจ้าเสี่ยวเอ้อ ตอนนั้นเจ้าเยาะเย้ยท่านเสียงดังที่สุด พี่หวังอย่าไปฟังมัน ท่าทีเจ้าเสี่ยวเอ้อเปลี่ยนไป เขาพูดอย่างโกรธโกรธ เจ้าเสี่ยวซาน ข้าเป็นพี่เจ้านะ ไอ้สารเลว ลอบกัด กลับไปที่ห้องแล้วมาดูกันว่าใครจะชนะ ข้าซื่อสัตย์ที่สุด พี่หวัง ท่านเป็นคนดีมีน้ำใจโปรดให้งานง่ายๆแก่ข้าเถอะ พี่หวังอย่าไปฟังสองคนนั้น พวกเขาแค่แสดงให้ท่านเห็นเท่านั้น ใครจะรู้ว่ามีศิษย์สายนอกอีกมากมายแค่ไหน ต้องการจะโกงท่าน ศิษย์พี่ ข้าเป็นคนที่ไม่เคยพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับท่าน ศิษย์สายนอกเพศหญิง หน้าตาน่ารักมาก พูดขึ้นอย่างไพเราะ พี่หวังศิษย์น้องคนนี้ร่างกายอ่อนแอมาตลอด และทำงานใช้แรงหนักๆไม่ได้ ให้ข้าไปนวดให้ท่านทุกคืนดีไหม ตกลงนะ ศิษย์พี่สายนอกสำนักเหิงยั่ว ไม่ได้มีศิษย์เพศหญิงมากนัก มีเพียงแค่ 10% ที่เป็นเพศหญิง นอกจากนั้นบททดสอบความขยัน ผู้ชายมักมีโอกาสที่ดีกว่า มีศิษย์สายนอกเพศหญิงไม่กี่คนที่นี่ แน่นอนว่าดูดีทุกคนโดยพื้นฐานด้านหน้าตาและบางคนก็อาจจะได้ใจศิษย์สายในจนได้รับการสนับสนุน จากนั้นศิษย์เพศหญิงคนอื่นก็ได้โยนสายตาอันเย้ายวนชวนเสน่ห์มาที่หวังหลิน ศิษย์พี่หลิวไม่เคยใช้ทำงานหนักเลย แถมข้ายังไม่เคยมาปฏิบัติเขาตอนกลางคืนอีก ข้ารู้จักศิษย์หญิงไม่กี่คน ข้าจะนำพวกเขามาหาท่านคืนนี้ตกลงนะ ทุกคนได้หมดท่าที และพยายามบอกหวังหลินว่าเขาไม่เคยพูดอะไรแย่ๆกับเขา หลังจากได้ยินมาเป็นเวลานาน หวังหลินจึงวิ่งออกไปด้วยความอดทนและตะโกนขึ้น พวกเจ้าทุกคนหยุดพูดได้แล้ว ความวุ่นวายนี้มันอะไรกัน หลังจากเขาพูดจบก็ได้ชี้ไปที่คนคนหนึ่งและพูดขึ้น เจ้าไปตักน้ำ20 โอ่งถ้าไม่ชอบก็ไปบอกเหล่าผู้อาวุโสได้ ร่างคนผู้นั้นสั่นสะเทือน เขาเปิดปากกำลังพูด แต่เมื่อเห็นสายตาหมดความอดทนของหวังหลิน เขาจึงได้แต่ยิ้มและพยักหน้า เจ้าซักเสื้อผ้า500 กิโลทุกวัน จำไว้ว่าถ้าเจ้าไม่พอใจ ก็ไปหาเหล่าผู้อาวุโสเถอะ คนที่ถูกชี้ไปกลืนน้ำลายดังเอื้อก แล้วพึมพำ500 กิโล นั่นปะหนึ่งเสื้อของทั้งสำนักเลยนะ เจ้าทำความสะอาดทั้งสำนักเหมือนเดิม ถ้าไม่พอใจก็ไปหาผู้อาวุโสเอง เจ้าทำความสะอาดโรงเรือนด้านนอก ถ้าข้าเห็นใครเหาะบนนั้น เจ้าจึงจะสามารถอาศัยที่นี่ได้ เจ้าไปเก็บสมุนไพร500 กิโล ถ้าเจ้าผสมเศษหญ้าเข้าไปด้วยเพื่อหลอกข้า ข้าจะเตะเจ้าออกจากสำนัก ทุกคนฟังข้า ถ้าพวกเจ้าไม่พอใจ ก็ไปหาผู้อาวุโสได้เลย บางคนขณะที่ได้รับงานหนักและยากลำบากก็ยังต้องอดทนผ่านไปให้ได้ ถึงอย่างนั้นคนล่าสุดที่โดนชี้ให้ทำงาน ขาของเขาอ่อนยวบและล้มลงกับพื้นทันที เหล่าศิษย์สายนอกทุกคนเผยอาการอันน่าสงสาร สมุนไพรทั้งหมดรอบสำนักเหิงยั่วอาจจะมีไม่ถึง500 กิโลกรัมในภูเขา จากพื้นฐานความทรงจำผู้คนที่เยาะเย้ยหวังหลิน เขาได้ชี้พวกนั้นทีละคน และคิดอย่างรอบคอบว่าจะให้พวกนั้นทำงานอะไร หวังหลินไม่ได้เหนื่อยเลย และในที่สุดเขาก็จบการมอบหมายงานทั้งหมด เขาเดินรอบๆชั่วครู่ แล้วคิดถึงงานที่เป็นไปไม่ได้ที่จะสำเร็จ สิ่งที่ศิษย์สายนอกควรทำมากกว่าไปฟ้องร้องเหล่าผู้อาวุโสเช่นนั้นหรือ แต่หลังจากกรณีนี้ทำให้เหล่าผู้อาวุโสตัดสินใจจะไม่ทำอะไรอื่น ข้าจะทำให้เรื่องราวใหญ่โตขึ้น เพื่อบอกให้พวกเขารู้ว่านี่เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่ให้ข้าทำหน้าที่นี้ หวังหลินผู้ดูแลศิษย์สายนอก พอคิดได้เช่นนี้ เขาก็ชี้ไปที่คนคนหนึ่งที่ข้าไม่รู้จักและพูดขึ้น เจ้าโชคดี งานเจ้าคือการติดตามทุกอย่าง สร้างรายการสิ่งของที่คนนำมาให้ บันทึกชื่อและเวลาที่ให้มา ถ้าเจ้าโลภมาก ข้าจะเตะเจ้าออกจากสำนัก คนคนนั้นพลันตกตะลึง เขาลงไปที่พื้นในทันที และก้มกราบหวังหลิน เขาคนนั้นพูดซ้ำว่าจะจดจำให้ถูกต้องและไม่ทำให้เกิดความผิดพลาด ศิษย์สายนอกทั้งหลายตกตะลึง ก่อนหน้านี้ศิษย์หลิวกระทำอย่างลับๆ แต่หวังหลินช่างกล้าหาญที่พูดเรื่องสินบนขึ้น เวลาต่อมาศิษย์คนหนึ่งได้เดินไปข้างหน้า แล้วนำยันเซียนที่ใช้กลับบ้านออกมา3 ใบ เขานำมาเป็นบรรณาการให้กับหวังหลินและพูดขึ้น พี่หวัง ข้าใช้ของสิ่งนี้เพื่อแสดงความเคารพ หวังหลินตอบกลับด้วยเสียงหนึ่ง เขาหยิบยันเซียนกลับบ้านแล้วถามขึ้น งานที่เจ้าทำก่อนหน้านี้คืออะไร ตักน้ำ20 โอ่งต่อวันครับ คนนั้นตอบกลับอย่างกังวลใจหวังหลินพูดอย่างเชื่องช้าจากนี้เจ้าทำแค่5 โอ่งต่อวันแทนคนผู้นั้นตกตะลึงและแสดงท่าทีขอบคุณในทันทีเมื่อมีคนนำก็มีคนตามคนอื่นจึงได้เข้าใจขณะที่หวังหลินยืนขึ้นแล้วพูดพวกเจ้าทั้งหมดไปได้แล้วถ้าพวกเจ้าต้องการติดสินบนอย่างเหมาะสมเขียนงานปัจจุบันของเจ้าและงานที่เจ้าต้องการไว้ในเศษกระดาษจากนั้นนำมันมาให้คนที่เป็นผู้จัดการงานนี้เจ้าสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวใน10 วัน หลังจากพูดจบเขาก็กลับไปที่ห้องของตัวเองและปิดประตูผู้คนในลานหน้าบ้านต่างถอนหายใจ บางคนกระทั่งมีความโกรธเกรี้ยวในสายตาท้องของพวกเขาเต็มไปด้วยคำสาปตรงไปที่หวังหลินแต่พวกเขาก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเสียงดังพวกเขาต่างมีสีหน้าแตกต่างกันออกไป หลังแต่ละคนแยกย้ายกันออกไปหวังหลินจึงได้ออกมาจากห้องและสำรวจโรงเรือนทั้งหมดเขาได้พบกับประตูไปห้องเก็บของห้องเก็บของไม่ใหญ่มากหลังจากหวังหลินได้ทำความสะอาดแม้ว่าเขาจะผิดหวังบ้างเพราะว่าที่นี่จะเป็นที่ให้เขาอยู่อย่างสันโดษเป็นส่วนใหญ่หวังหลินได้ทำความสะอาดเพื่อสร้างพื้นที่ว่างที่หนึ่งจากนั้นปิดประตูอย่างแน่นหนาและเข้าสู่มิติความฝัน เวลาได้ผ่านไปหวังหลินได้กลายมาเป็นผู้ดูแลกิจการโรงเรือนได้2 เดือนแล้วใน2 เดือนนี้นอกจากการมอบหมายงานให้ศิษย์สายนอกในวันแรกๆแล้วเวลาพักผ่อนของเขาก็มุ่งเน้นไปที่ฝึกฝนเซียนส่วนงานของเหล่าศิษย์สายนอกเขาไม่สนใจเลยถ้าพวกเขาไม่พอใจงานตนเองสิ่งที่ต้องทำก็แค่ถอนหายใจและติดสินบนให้กับเขาหวังหลินเต็มไปด้วยความน่าเบื่อตลอด2 เดือนการฝึกเซียนของเขามักจะถูกขัดจังหวะจากศิษย์สายนอกเขาไม่รู้ว่าศิษย์สายในคนอื่นทำอะไรและเหล่าผู้อาวุโสคิดอะไรหวังหลินมีแต่สิ่งยุ่งยากมากขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่ส่งคนมาแทนเสียที ครับก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ